ของมันต้องมี EP 3 คลิปนี้เรามาอยู่กับตู้เซฟดิจิตอลรุ่น SA-151-HSE รุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นใช้งานตู้เซฟ เนื่องด้วยราคาไม่แรงไม่ถึง
Okay.
4 ใบเทา ดีไซน์สวย มินิมอล และโหมดการใช้งานความปลอดภัยจัดเต็ม รุ่นนี้สามารถปลดล็อกได้ด้วยลายนิ้วมือ สามารถตั้งค่าได้สูงสุด 30 นิ้ว ใช้เพียงพอกับคนในบ้านแน่นอน หรือจะเปิดด้วยรหัสดิจิตอลสามารถตั้งค่าได้ 4 ถึง 8 หลัก มีหน้าจอ
Okay.
LCD บอกสถานะชัดเจน และกรณีแบตหมดก็ยังสามารถเปิดตู้เซฟได้ เพราะมีช่อง Type C สำรองไว้ให้แล้ว และที่เจ๋งกว่านั้นเลยก็คือตู้นี้มีระบบเตือนภัยหากมีการงัดแงะกระแทกตู้จะส่งสัญญาณเตือนดังขึ้นมาเลย สำหรับภายในตู้เซฟมาพร้อมกับ 1 แผ่นชั้น มีความกว้างพอสมควรนะครับ มีไฟส่องสว่างอยู่ภายในมองเห็นได้ชัดทุกมุม และสามารถเจาะติดผนังได้ทั้งด้านหลังตู้เซฟ และก็ด้านใต้ตู้เซฟ พูดตรงๆ ราคาเท่านี้ได้ทั้งความปลอดภัยดีไซน์ ความสบายใจของมันต้องมีจริงๆ